กราบเรียนท่านประธานที่เคารพยิ่งนะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ผมนายนิกรจำนงครับผู้แทนคณะรัฐมนตรีในฐานะผู้ชี้แจงนะครับและในฐานะอดีตเลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศนะครับ ขอรายงานต่อที่ประชุมวุฒิสภาถึงสาระสำคัญนะครับของร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศซึ่งได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และเสนอต่อวุฒิสภาเพื่อพิจารณาตามมาตรา 136 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนี้ดังนี้นะครับ ส่วนที่ข้อแรกนะครับในการคราวประชุมกันของสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 26 นะครับปีที่ 1 ครั้งที่ 1 สมัยวิสามัญเป็นพิเศษเมื่อวันอังคารนะครับที่ 18 มิถุนายน 2567 ที่ประชุมได้พิจารณาลงมติรับหลักการนะครับแห่งร่างบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศจำนวน 4 ฉบับนะครับ ประกอบด้วยฉบับที่1นะครับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศ ของคณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอ ฉบับที่2ร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศ รองศาสตราจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลกับคณะเป็นผู้เสนอ ฉบับที่3นะครับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศ นายพริศ วัชรสินธุกับคณะเป็นผู้เสนอ และ4นะครับร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติฉบับที่พศ นายอนุทินชาญวีรกูลกับคณะเป็นผู้เสนอ และตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาคณะหนึ่งเพื่อพิจารณาโดยถือเอาร่างของ คณะรัฐมนตรีเป็นร่างหลักในการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติของคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นหลักในการพิจารณาได้เสนอแก้ไขเพิ่มเติมด้วยว่าด้วยการออกเสียงประชามตินะครับพศ 2564 นะครับจำนวนทั้งสิ้น9 มาตรา และคณะกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมจำนวน 7 มาตรา และเพิ่มมาตราขึ้นใหม่จำนวน 3 มาตรา สาระสำคัญในร่างพระราชบัญญัติที่คณะกรรมาธิการวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรนะครับได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมดังนี้ครับ 1นะครับกำหนดให้วันออกเสียงสามารถนะครับกำหนดเป็นวันเดียวกับวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรณีการเลือกตั้งทั่วไปนะครับหรือวันเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนื่องจากดำรงตำแหน่งครบวาระได้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและการประหยัดงบประมาณแผ่นดินนะครับในการจัดออกเสียงประชามติพร้อมการจัดการเลือกตั้งประเด็นนี้ก็คือว่า สามารถทำได้ตรงนั้นด้วยส่วนในกฎหมายเดิมเนี่ยการทำไป90 วัน 120 วันก็ยังคงเดิมตรงนี้เป็นการเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่2นะครับข้อ 2 ค่าใช้จ่ายในการออกเสียงประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้ง ให้คณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหารือร่วมกัน เพื่อกำหนดค่าใช้จ่ายในการออกเสียงและการเลือกตั้งนั้นนะครับทั้งนี้ ปรับปรุงวิธีนะครับการออกเสียงจากเดิมที่กำหนดให้ออกเสียงกระทำโดยการออกเสียงเป็นหลักนะครับส่วนวิธีการออกเสียงโดยวิธีอื่นเป็นเพียงทางเลือก มีการเปลี่ยนแปลงครับในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้กำหนดให้วิธีการออกเสียงให้กระทำโดยใช้บัตรออกเสียงนะครับใช้บัตรออกเสียงหรือการออกเสียงทางไปรษณีย์หรือการออกเสียงโดยเครื่องลงคะแนนเสียงอิเล็กทรอนิกส์หรือการออกเสียงทางระบบเทคโนโลยีสารสนเทศหรือการออกเสียงโดยวิธีอื่นเป็นการเพิ่มเติมวิธีการเข้ามานะครับ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดเพื่อความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์ ในประเด็นที่4นะครับคะแนนเสียงตรงนี้สำคัญนะครับ ที่ถือว่ามีข้อยุติในเรื่องที่จะทำประชามติในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับกำหนดให้ใช้เสียงข้างมาก ของผู้ออกมาใช้ออกเสียงนะครับโดยคะแนนเสียงข้างมากต้องสูงกว่าคะแนนเสียงไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ทำประชามตินั้นนะครับ แล้วก็ประเด็นที่5นะครับการเปลี่ยนแปลงประเด็นที่5คือการจัดทำและเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการ ที่จะมีการออกเสียงต้องไม่มีลักษณะเป็นการชี้นำ ให้ผู้ออกมีสิทธิ์ออกเสียงเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรือลงคะแนนออกเสียงทางใดทางหนึ่ง โดยเมื่อได้ประกาศกำหนดวันออกเสียงแล้ว ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเผยแพร่กระบวนการและขั้นตอนการออกเสียงให้ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงได้รับทราบอย่างทั่วถึงนะครับและให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดให้มีการแสดงความคิดเห็นโดยอิสระนะครับ และรอบด้านเท่าเทียมกันทั้งผู้เห็นชอบไม่เห็นชอบหรือมีความเห็นทางใดทางหนึ่งในเรื่องที่จะทำประชามติ ประเด็นที่6นะครับกำหนดให้เขตการออกเสียงหน่วยออกเสียงและที่ออกเสียงให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนดท่านประธานที่เคารพครับท่านสมาชิกครับ คณะกรรมการ วิสามัญนะครับได้มีข้อสังเกตเพื่อให้คณะรัฐมนตรีสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรทราบหรือควรปฏิบัติโดยคณะกรรมการวิสามัญนะครับได้บันทึกข้อสังเกตไว้ในรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญและที่ประชุมสภาผู้แทนได้พิจารณาเห็นชอบกับข้อสังเกตของคณะกรรมการวิสามัญด้วยแล้วนะครับผมขอกราบขอบพระคุณท่านประธานและก็ท่านสมาชิกครับจะได้ชี้แจงต่อไปครับขอบพระคุณครับ